ถ้าเป็นพ่อของแผ่นดินถิ่นไทยนี้ทรงเป็นที่เทิดทูนไว้เหนือเสียงถ้าส่งนำไพร่ฟ้าด้านความเพียร ให้บทเรียนให้ตัวอย่างต่างไตรตรองทรงค้นคิดทรงตรากตรำย่ำทุกที่ทรงเป็นที่ศูนย์ดวงใจไทยทั้งผองทรงเหนื่อยหนักเพื่อประชาทุกเหล่ากองท้าส่งมองพัฒนาทั่วฟ้าไทยโครงการหลวงโครงการราชทุกถิ่นที่ ทรงมีเมตตาช่วยแก้ไขทุกปัญหาใหญ่น้อยทรงใส่ใจน้ำพระทัยท่วมล้นด้วยเมตตาห้าทันวามหาราชมาบรรจบทรงผ่านพบชาวประชาต่างหันษาขอพระองค์ทรงเกษมทุกเวลาข้าพรา้ฟ้าขอน้อมถวายพระพร ด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัทบางละมุงเคเบิลทีวีจำกัด